สวัสดีครับสวัสดี ยังมือแรงเนาะ พบพ่อกันเข้าครับ พ่อถาปลูกต้นไม้นะครับ แรกมือนี้ก็เป็นแรกวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ ครับ กับ เวียกหลายพี่น้องมือนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ออกมาแต่เช้าละรอบหนึ่งแต่มืดๆตีตีสี่เนาะ ไปพาพี่น้องไปอำเภอ ไปเฮ็ดเรื่อง เงินเรื่องทองเขาเจ้า นะครับ นะครับผมเองกับไปถ่ายบัตรประชาชนนำนะครับบัตรประชาชนเบิดอายุ แล้วก็ ไปสมัคร เข้าโครงการ โคกหนองนานํนะครับ ก็สิเฮ็ด โคกหนองนาเนาะสิเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงคือเขาเจ้าลองเบิ่งนะครับ ก็ มาจัดยาต้มยาเอ เอายามาเพิ่มไหมพี่น้องนี่ เอายาสมุนไพรบำรุงร่างกายมาเพิ่มเนาะ ก็ได้มา สามสี่อย่างนะครับ นี่ มวยแดงพี่น้อง มวยแดงนะครับ มวยแดง เอามาเพิ่มมือนี้ แล้วก็ อันที่สองเนาะ อันที่สองนี่กำลัง เสือดำนะครับ กำลังเสือดำ นี่ นะครับเสือดำเนาะ อันที่สามก็คือมะขามเครือพี่น้อง มะขามเครือ นี่ขามเครือนะครับ ขามเครือเนาะจะออกแดงๆจะหน่อยคล้ายกัน เครือมันคล้ายๆกันกับเครือขามปอกพี่น้อง หากคน บ่สังเกตบ่นี่อาจ สิบ่ฮู้จักเนาะ นะครับ เพราะว่าเครือไม้มันเครือ คล้ายๆกันหลายนะครับ อันที่สาม อันที่สี่แล้วเนาะ อันที่สี่นี่คือ ปลาไหลเผือกพี่น้อง นะครับ ปลาไหลเผือก นี่ หรือว่ายิกบ่ทอง หรือว่าเอียนดอนคนเอื่นหลายชื่อเนาะ มันมีสองชนิดนะครับชนิดขาวกับชนิดแดงอันนี้ชนิด ชนิดแดงเนาะ อันนี้ชนิดแดงนะครับ รสชาติขมนะครับบำรุงร่างกาย แก้ไข้พร้อมนะครับ เฮ็ดให้หนังเหนียวพี่น้อง บำรุงกล้ามเนื้อเฮ็ดให้กล้ามเนื้อ ใหญ่แข็งแรงบึกบึนว่าง่ายนี่ตัวนี้นะครับ สรรพคุณบ่ธรรมดานะครับนี่ วันนี้ ตัวที่ห้าครับอันนี้เดี๋ยวมามื้อนี้เนาะ ก็ได้มาทืบโล่งมาอีกนะครับคือเอามาเพิ่มเนาะ มากระทืบโรง เพราะว่าเอาได้มามือขึ้นผู้นั้นบ่หลายเนาะ มันเอาลงเอาบ่ได้นะครับถึงล่มพร้อมถึงมันอยู่หน้าผาก็เลยบ่กล้า เอาหลายถึงมดแดงหลายพร้อมพี่น้อง นี่ ก็ มีแต่เครือซ้ำนี่เนาะ เครือใหญ่ในผมก็พาแล้วนะครับ นี่ เครือซ้ำนี่ละมาถือโล่ง เครือใหญ่ในแล้วผมก็พาแล้วเนาะ นะครับ นี่เครือใหญ่ที่ผมเอามามื้อนี้ ซุ่มพาแล้วนะครับนี่ เนาะ นี่ละ ก็ร่วมอยู่นี่แล้วยาทั้งเบิด ก็ อันที่ขาดคือ เสือโคร่งนะครับ เสือดำก็ได้แล้วขาดเสือโคร่งอย่างเดียวเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะครับก็เอายาตัวอื่นแทนได้ ผมก็จะเอาไอ้ ยานางแดงมาแทนนะครับ ใส่ ยาบำรุงมันหลายอยู่แล้วพี่น้อง นี่ต่อไปก็จะฟันไอ้ เอียนดอนเนาะหรือว่าปลาไหลเผือกนะครับ นี่ ฟันออกแล้วมันจะเป็นขาวๆจังซี่พี่น้อง เอาดองเหล้าก็ได้ ดองเหล้ากินก็ได้นะครับ เฮ็ดให้ร่างกาย แข็งแรงบึกบึนกล้ามเนื้อหลายนะครับบำรุงกล้ามเนื้อพร้อมตัวนี้ ผู้ใดเหี่ยวแห้งก็ แบบว่าผอมแห้งผอมจังซี่นะครับเอานี่ไปกินประจำมันสิ เฮ็ดให้มี มีเนื้อมีหนังขึ้นมานะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็อายุ ห้าสิบสามปีแล้ว ผมก็กินมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมานะครับ จนฮอดเดี๋ยวนี้เนาะผมกินมาหลายปีแล้วล่ะ สมุนไพรเนาะ ก็ศึกษาไปนำนะครับเรื่องสมุนไพร กินแล้วมันดีพี่น้อง เห็นผลช้าแต่ว่ามัน มันดีนะครับสมุนไพรผมยอมรับเลยผม เพราะ ผมใส่กับตัวผมเองเนาะ เจ็บท้องเจ็บ ใส่เจ็บแอวเป็น หวัดเป็นหยังกับ ดีเองนะครับ เป็นหวัดนี่ เป็นบ่โดนก็เศร้าเลยนะครับ เพราะมันมี ภูมิคุ้มกันอยู่แล้วเนาะ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละมื้ออื่นผมก็จะเอาไปต้มตอนแลงแล้วนะครับ ต้มไว้เพื่อให้ตัวยามันออกมาแน่ ก็สิเพราะว่ามัน ก็ เตรียมงานเนาะเพราะว่ามื้อมื้อวันที่สิบแปดก็แม่นมื้อบุญแล้วนะครับ อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดบุญประจำ บ่แม่นประจำปีดอกเฮ็ดบุญ หา ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ไอ้คนป่า คอมมิวนิสต์ ที่เขาป่าต่อสู้กันนะ เพิ่นเสียชีวิตนะครับ วันนี้ ทางพ่อใหญ่จิ๋ว พ่อใหญ่จิ๋วนี่เพิ่นอยากมา เฮ็ด บุญแล้วก็ต่างมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องนำนะครับ เพิ่นก็เลยอยาก เฮ็ดกองบุญ หาคนป่าผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็จะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล กองใหญ่ร่วมกันเลยนะครับพี่น้อง ผมก็จะเอายาไปต้ม สู่พี่น้องกินคือกันผู้ใดมาก็ได้กินนะครับ ยาสมุนไพร กินแล้วนี่ ผู้ลางคนนี่เป็นไข้ก็เซากับหม่องเลยนะครับ กินยาตัวนี้ ยาขนาดนี้นะครับ เออไงชุดนี้ละชุด สิบสอง สิบสองชนิด แต่ว่าผมก็ใส่ซุ่ม บ่มีบ่มีซื้อกับไปนำอยู่ลางอันก็ ประมาณสิบสามสิบสี่ชนิดเนาะ